จรวดขนส่งลองมาร์ช สาม บี ออกทะยานสู่ห้วงอวกาศอีกครั้งด้วยการปฏิบัติภารกิจขนส่งดาวเทียมทดสอบซื่อเจี้ยน ยี่สิบห้า ขึ้นสู่วงโคจร โดยสถาบันเทคโนโลยีการบินอวกาศแห่งเซี่ยงไฮ้ ผู้พัฒนาดาวเทียมซื่อเจี้ยน ยี่สิบห้า บอกว่าดาวเทียมนี้จะถูกใช้ตรวจสอบเทคโนโลยีการเติมเชื้อเพลิง และการบริการยืดอายุการใช้งานของดาวเทียม การขนส่งดาวเทียมดวงนี้นับเป็นการปล่อยจรวดครั้งแรกของจีนในปี สองพันยี่สิบห้า และนับเป็นภารกิจที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ของจรวดขนส่งตระกูลลองมาร์ชการที่จีนให้ความสำคัญกับการออกไปนอกโลกพอๆกับการให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ที่เราอยู่ แม้โดยนโยบายแล้วจีนจะบอกว่าเป็นไปเพื่อการขยายขอบเขตความรับรู้ด้านอวกาศของมนุษยชาติ แต่อีกนัยหนึ่งก็มีนักวิเคราะห์ที่เขามองว่ายุทธวิธีมุ่งสู่อวกาศของจีน และอาจกล่าวได้ว่ารวมไปถึงประเทศมหาอำนาจอื่นๆทั่วโลก ล้วนเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงภายในจากนอกโลก เป็นการโชว์แสนยานุภาพของประเทศตนเอง